สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ลูกชายแปลกใจเช็คกล้องวงจรเห็นพ่อนั่งเงยหน้าตลอดเวลารู้ความจริงน้ำตาไหล เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวบีบหัวใจเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าลูกชายชาวเวียดนามสุดจะกลั้นน้ำตาหลังจากเช็คภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านเห็นคุณพ่อนั่งทานข้าวบนพื้นคนเดียวพร้อมกำลังนั่งเงยหน้ามองบางสิ่งตลอดเวลาก่อนรู้ความจริงถึงกับน้ำตาไหลคนเป็นลูกบีบหัวใจมากโดยลูกชายได้นำคลิปวิดีโอมาโพสต์ลงโซเชียลพร้อมระบุว่าอยู่ไกลบ้านแล้วคิดถึงบ้านเลยเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดบังเอิญเห็นตอนที่พ่อกินข้าวคนเดียวเอาแต่นั่งแหงนหน้าดูรูปแม่ที่จากไปซึ่งจากคลิปจะเห็นว่าชายวัยกลางคนนั่งทานข้าวอยู่คนเดียวและเงยหน้ามองรูปถ่ายภรรยาตลอดเวลาหลังจากเหม่อลอยอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ทิ้งตัวลงนอนกับพื้นก่อนลุกขึ้นมาทานอาหารต่อแต่ก็ยังคอยเงยหน้าขึ้นมองภาพถ่ายด้วยความรักใคร่อยู่ครั้งคราวทั้งนี้ลูกชายยังเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่าลุงของเขาเคยเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งพ่อของเขาเมามากเอาแต่ร้องไห้แล้วถามหาภรรยาที่ล่วงลับซึ่งทุกคนก็พอเข้าใจว่าเมื่อคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมานานจากไปอีกคนที่ยังอยู่ก็คงคิดถึงมากๆทั้งนี้หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจและคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากหลายคนเห็นแล้วต่างรู้สึกบีบหัวใจและรู้สึกจุกอกพร้อมย้ำเตือนกันว่าควรใช้เวลากับคนที่เรารักและครอบครัวให้มากๆในขณะที่เรายังสามารถทำได้ก่อนจะสายเกินไป ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline
ขอบคุณครับ